สวัสดีค่ะต่ายกูจะหนีเที่ยว วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาเที่ยวงานวัดบ้านซ่านวันแรกไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้คือเกวียนที่จะเอาไปแห่พรุ่งนี้ แต่วันนี้ก็คือยังไม่มีพระอะไรมาตั้งเป็นวันแรกวันที่ยี่สิบตรงนี้คือหลวงพ่อสามพี่น้องเขาจะแห่พรุ่งนี้ อันนี้คือแท่นที่วางแล้วก็สรงน้ำพระพรุ่งนี้แห่แล้วก็เย็นๆก็ส่งได้แล้วเนาะ
ถ้าเขากลับมาส่งได้แล้ว
อันนี้คือเกวียนลานาที่เขาจะแห่ไปพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราจะพามาดูอีกทีหนึ่ง นี่นี่พระป่าลอยฟ้า ถ้าทำบุญพระป่าลอยฟ้าก็จะได้หลวงพ่อสามพี่น้องมาอย่างนี้ หอมกระเทียมถ้าซื้อที่นี่มันจะถูกเหรอเต็มเลยอะทั้งนั้นเลยนี่โยเกิร์ตร้านป้าคนนี้อร่อยมากยี่สิบเติมเครื่องฟรีด้วย ความจริงเราตักได้สูงกว่านี้ด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักก่อน มันคืออะไรอะคะเนี่ย ข้าวเม่า ข้าวเม่าอ๋อแต่เขาตั้งให้มันเป็นอย่างนี้ขนมจีนหนองวง นี่ขนมจีนงานวัด ดูแล้วเราจะคนยังไงวะใส่ผักขนาดเนี้ย ว่าทำไมไม่มีคนโดนเลยวะ
โดนไอ้เรื่องก็โดน
อ้าโดนโดนดีเลย เอาเอากูไปนั่งแทนได้ไหมเป็นคนปลาแทน วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา เดี๋ยวเราจะพามาดูเขาแห่หลวงพ่อสามพี่น้องลงมาตรงเกวียน อันนี้โงดึงมาแล้ว ปีนี้วัดบ้านซ่านมีเสื้อด้วย เห็นดิ ไหนดูโอ้นี่นี่นี่ หันหลังเด้หันหลังเด้หันหลังเด้ นี่ หลังสวยเลย คนใส่กันเต็มเลย
ขอเก้าอี้
หลวงพ่อสามพี่น้อง
ตรงลงลงน้ำอบน้ำหอมสักสิบห้าครับนะหน้าเนี่ยเดี๋ยว
เนี่ยเขาก็จะมัด เชือกให้คนดึงเวลาเดินแล้วก็คล้องไปคันนู้น
นะครับนะเสื้อที่ใส่อยู่ก็เหมือนกันครับนะได้รับการปลุกเสก
นี่เขาเริ่มดึงเชือกแล้ว
รอสัญญาณ
แล้วคนก็จะจับแบบปุ๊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 บเลย เอ๊ะคนคนแบบจับเร็วมากอะดูดิ
เดี๋ยวเว้นเว้นเว้นไว้นิดนึงครับเว้นไว้
ดูคนดิ
เว้นไว้นิดนึงนะอบต
คอยตรงไอ้ตรงนู้นเลย
อบตเว้นไว้ด้วยคอยดูด้วย
ดูพอเขาดึงเชือกไปปุ๊บคนจะจับเชือกแบบเร็วมากแล้วคนมาจากไหนไม่รู้เยอะมาก
นะเว้นเว้นไว้ให้นิดนึงเว้นไว้ให้นิดนึง ขอบพระคุณนะครับ
ดู
ถ่ายกับหลัง
นะขอบคุณ อ่ะโบเอาเอาหลบไปทางนู้นก่อนได้ไหม
โอ้ เขาบอกว่าเชือกเนี่ยห้ามตกดินกับห้ามข้ามแล้วก็จะจับเชือกไว้อย่างนี้ แล้วก็เดินไปเรื่อยๆสิบสองกิโลเชือกเส้นนี้ยาวทั้งหมดหนึ่งกิโลโหแบบตอนนี้เชือกไปถึงนู่นแล้ว เขาก็จะจุดพลุว่าไปแล้วนะอย่างนี้ สามรอบมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันเป็นคนบ้านซ่าน อยู่ของตาลศรีสำโรง มาเที่ยวกันไหมโชมยง ศรีสำโรงสุโขทัยจัดงานแห่พระประจำปี
สาธุนี่หลวงพ่อสามพี่น้องมาแล้ว
ประเพณียิ่งใหญ่ มาเที่ยวบ้านซ่านกันไหม สุขใจงานประเพณี เสียงดนตรีปีพาทระนาดเสียงปีเสียงกลองชักพระสามพี่น้อง
พอหลวงพ่อสามพี่น้องผ่านไปปุ๊บก็จะมีรถแห่ปิดท้าย นี่มีแดนซงแดนเซอร์ด้วยนะจ๊ะ นี่ตามข้างทางเขาก็จะมีคนมาแจกของกินฟรีให้
ชัยโย ร้องเปรมปรี แห่ไปวัดปากคลองแดนผู้คนเรือนแสนมากมี จัดงานประจำทุกปี สุขีไหว้พระขอพร
ขอเชิญ นิมนต์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มาจากวัดบ้านซ่านนะครับเข้าพักผ่อนณสถานที่ลูกหลานวัดปากคลองแดนบ้านปากคลองแดนได้จัดเตรียมไว้รอรับท่านนะครับ ปีนี้รู้สึกขบวน
นี่พอมาถึงวัดป่าคลองแดงก็สามารถสรงน้ำพระได้
ไม้ธูปเทียนน้ำอบน้ำหอมเข้าปากศรัทธาญาติโยม
หรือว่าจะไปส่งวัดบ้านซ่านก็ได้
ก็ไม่เร่งไม่รีบยอ
เขาก็จะมีโรงทาน แล้วก็ข้างนอกตรงนี้จะเป็นโต๊ะให้นั่งพัก นี่เขามีน้ำอันนี้แจกเรา เขาเรียกน้ำขาวน้ำขาว เขาบอกน้ำอันนี้อร่อยมาก เขาให้เราลองกินด้วยที่เราตักมา
ทุกท่านก็
อ่ะลองชิมซิ
จะเห็นได้ว่าปากแดงเรานี่จะได้ใช้ได้อย่างร่มเย็นอิ่มบุญดี
นี่อันนี้สามกรอบ อืมอร่อย นี่ เราจะลองสิ โอ้โห
โอ้กินไม่หมดเนาะ
โอ้ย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 
คนเก่งดีกินไม่หมด
ไม่แต่กินแล้วมันเหมือนแบบ กินแล้วมันแบบเปรี้ยวๆนะ แจกปลาหมึกเหรอ
พี่น้อง
เขาก็จะมีเต็นท์มาแจกข้าวอย่างเงี้ย พอตอนเย็นแห่กลับมาเสร็จแล้วเขาก็จะมีสรงน้ำพระ เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำวันนี้ไปสรงน้ำพระกัน เขาบอกว่าให้เราเอาน้ำอะไปส่งหลวงพ่อขาวก่อน ตรงนี้เป็นหลวงพ่อขาวศักดิ์สิทธิ์มาก ส่งน้ำหลวงพ่อขาวแล้วอย่าใส่หมดนะ เหลือไปส่งหลวงพ่อสามพี่น้องด้วย
มาเที่ยวบ้านซ่านกันไหม สุขใจประเพณีเก่าก่อน
เดี๋ยวเราไปส่งหลวงพ่อสามพี่น้องต่อ
ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า เรามาสรงน้ำพระขอพร ตั้งจิตอธิษฐานไหว้วอน ขอพรหลวงพ่อขาว
สำหรับวันนี้จบคลิปแล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้กูจะหนีเที่ยวด้วย แล้วถ้าใครมีโอกาสลองแวะมาเที่ยววัดบ้านซ่านสุโขทัยนะ ไปแล้วบาย